วัสดีครับพี่น้อง FCTV วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่ ศรีขอรภูมิพิสัยครับพี่น้องครับ มาดู ต้นมะขามให้โชคครับมะขามยักษ์ครับพี่น้องครับ น้องเฟิร์นคนฟันแม่นครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวตามกันมาครับพี่น้องตามผมมาจะมีแนวทางดีๆจังได นะครับพี่น้องครับ งวดที่แล้ว79ก็เข้าเต็มๆครับพี่น้องครับ มาตามต่อพี่น้อง น้องเฟิร์นคนคันแม่นต้นมะขามยักษ์ให้โชค
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสียง สัมภาษณ์จักสิฟังไผเด้อเว้าไปทีละคนเด้อหั่นนี่
อันนี้ก็คือ เจตู่มาที่หลังหมูเนาะเพิ่งจะเดินทางมาครั้งแรก
อืม
ได้ยินแต่ข่าว10 บ้านซาหาบ้านลือต้นบักขามยักษ์
อืม อืม
ให้โชค
ยากอีหลีบ่
มาหลายงวด
ยากอีหลีบ่
ก็สิบ่ยักอยู่บ่เพิ่นยังกล้าให้โชคเนาะ
แม่น
รู้สึกว่าสิเป็นผู้ชายแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ผู้เหลือม
เป็นปู่
ผู้ชายเนาะค่ะเนาะจ้ะ
อยู่ในต้นมะขามเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ค่ะ
อยู่ในต้นบักขามแบบว่าเพิ่นเวลาเพิ่นให้โชคเพิ่นให้น้องเฟิร์นแบบใดค่ะ
ก็จะมีบางทีก็มากระซิบบ้าง บางทีก็ เฟิร์นเขาให้เฟิร์นเขียนใส่กระดาษนะคะประมาณนั้น ส่วนใหญ่จะเขียนใส่กระดาษค่ะ
บ่เพิ่นเขียนให้เลยบ่ค่ะในความฝันบ่หรือจัง
เหมือนกับว่าเหมือนแกจะดลใจให้เฟิร์นเขียนในความฝันนะคะ เฟิร์นเป็นคนเขียนในกระดาษเลยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
คือน้องเฟิร์นจะไหว้ทุกวันพระ
ทุกวันเลยค่ะ
ไหว้ทุกวันเลยอ๋อ
ใช่ค่ะถวายของตอนเช้าทุกวันค่ะ
ถวายของตอนเช้าซุมื้อ
ค่ะ
บ่เคยขาด
ไม่ขาดค่ะ
แล้วเพิ่นก็จะให้ทุกวันพระ
ไม่ทุกวันพระค่ะ
บ่วันธรรมดาก็ให้
ส่วนใหญ่ก็วันธรรมดาก่อนหวยออก
บ่
ก็น่าจะวันส่วนใหญ่วันอังคารค่ะที่ให้นะคะ
โอ้วันอังคารเป็นวันแข็งเพิ่นให้ได้
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้คือ
มันจำเป็นต้องแข่งวันอังคาร
งวดนี้ ท่านที่เพิ่นท่านได้มากระซิบไปจ้ะงวดนี้
งวดนี้ที่เฟิร์นฝันล่าสุดนะคะก็ฝันว่าเฟิร์นไปวัด
ค่ะ
ก็จะเหมือนเดินขึ้นไปบนโบสถ์อย่างเงี้ยค่ะ
จ้า
แล้วก็ เฟิร์นจะไปไหว้พระบนโบสถ์แล้วก็เห็นป้าคนนึงเขาไหว้พระเสร็จแล้ว
ค่ะ
เขาก็มาถามเฟิร์นว่างวดนี้ได้เลขอะไร
อืม
ช่วยเขียนให้ป้าหน่อยได้ไหม ค่ะ
อืม
แล้วเฟิร์นก็เอากระดาษ A4 ขึ้นมาแล้วเขียนเลขใส่กระดาษให้แก3ตัวค่ะแล้วก็ยื่น้ให้ป้าเขาเลยค่ะ
โอ สามตัวเลยบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะ
โตน้องเฟิร์นเขียนนี่เป็นสีใดค่ะ
เป็นปากกาหมึกน้ำเงินค่ะ
น้ำเงินเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสามตัว
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าน้องเฟิร์นก็ยังจำได้เท่าเดี๋ยวนี้ตัวเลขสามตัวนั่น
ใช่ค่ะ
โอ
พอ้ เราตื่นจากความฝันเฟิร์นก็เขียนใส่กดใส่โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เราลืม
ค่ะ
ปกติก็จะทำแบบนั้นนะคะเวลาตื่นจากความฝันปุ๊บเฟิร์นจะ กดใส่โทรศัพท์ทันทีเลยค่ะ
โอ้ก็เลยจำได้เนาะค่ะเนาะ
อย่านลืมเนาะ
ใช่เฟิร์นลืมง่ายด้วย
กลัวลืม
แต่ปกติแล้วถ้าฝันจังซี่นี่คือจะเข้าบนหรือเข้าล่างค่ะค่ะฝันแบบนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีก็มาบนบางทีก็มาล่าง
บ่อืม
ค่ะ
แล้ว
แต่งวดที่ผ่านๆมาก็มาล่าง
ค่ะ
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 แล้วที่เอาหมอลำมาก็เข้าสามตัวตรงข้างบนค่ะ
อื มเข้ามาจากงวดแล้วค่ะ
ก็เข้ามาเรื่อยๆจำไม่ได้ว่าเข้ามากี่งวดแล้วค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่า
ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็คือเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
YouTube เพิ่งจะเห็นแม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะคือไม่ได้บอกใคร
ปิดข่าวปิด
บ่
เพิ่งมาดังตอนที่เอาหมอลำมาลงแล้วหนูถูกสามตัวตรงพอดี
ข่าว
อืม
บนไว้อะค่ะว่า ถ้าถูกสามตัวตรงหนูจะเอาหมอลำมาลงให้ท่านดูนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยได้สามตัวตรงก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะ
อ่า น้องเฟิร์นใน
งวดนั้นตัวไหนคะงวดนั้น
ตัว
979ค่ะ
979เนาะ
ค่ะ
ถามว่าท่านเขา
979นะคะ เดี๋ยวยังไงรอนะคะท่านผู้ชม
แล้วน้องเฟิร์นเลขที่น้องเฟิร์นเขียนให้เขานี่น้องเฟิร์นได้มาจากไหนครับ
ไม่ได้มาจากไหนหนูเขียนใส่กระดาษในความฝันเลยค่ะ
แล้วก็จำเอา
ใช่ค่ะ
คิดมาเองหรือว่ามีคนกระซิบบอกต่อไหม
เป็นบางช่วงที่แบบได้ยินเสียงเหมือนผู้ชายกระซิบ ค่ะ
อืม
แต่ส่วนมากเฟิร์นจะฝันแบบเหมือนอะไรดลใจในความฝันแล้วก็หนูจะเขียนใส่กระดาษทันทีเลยค่ะ
พอป้าเขามาถามตัวเลข
ค่ะเฟิร์นก็หยิบกระดาษ A4 ขึ้นมาแล้วก็ใช้ปากกาหมึกน้ำเงินนะคะ
เขียนให้เขาเลย
เขียนเป็นสามตัวให้เขาเลยใช่ค่ะงวดนี้ค่ะ
อันนี้ในความฝัน
ค่ะ
งวดนี้ปู่มาเคาะประตูบอกหรือยังมาทักทาย
ก็มีเคาะหน้าต่างเมื่อคืนก็มาเคาะหน้าต่างน่าจะประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองประมาณเนี้ยค่ะ
มาแล้ว อืม
มาเคาะสองครั้งเมื่อคืนนะคะ
สองครั้ง
ใช่ค่ะ
มาเคาะเฉยๆโดยที่ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเลย
ไม่มีสัญญาณอะไรเลย
ปกติแกจะมาเคาะประตูบอกแบบนี้
แต่เมื่อคืนล่าสุดเฟิร์นฝันว่าเฟิร์น เหมือนไปในป่านี่แหละค่ะ
อืม
อืม
ไปในป่าแล้วมีพระธุดงค์อยู่ที่นั่น แล้วเฟิร์นก็ไหว้พระธุดงค์นั่นแหละค่ะแล้วพระก็เขียนเลขใส่กระดาษให้เฟิร์นเลยสองตัวปักหมึกสีแดง
อืม
หมึกสี
ค่ะ
หมึกสีแดง
แดง
เอาแล้ว
ด้วย
ค่ะ
เอาแล้ว
เอาเด้อพี่น้อง
เอา
งวด
เด้อ
เฉลย
นี้ก็เลยเพิ่มให้ FC ด้วยเพราะว่ามันเป็นหมึกสีแดงเนาะเฟิร์นว่าน่าจะออก
ก็คือสรุปจะมีบนกับล่างแม่นบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาคุยกันมายังไม่ได้เห็นตัวเลขสามตัวที่เขียนให้กับยายคนนั้นเลย
ค่ะ ค่ะตัวเลขสามตัวที่เฟิร์นเขียนให้
ครับ
จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ579ค่ะ
มาอีกแล้ว 579
579
579นะครับ
แคปครับแคปเลยครับพี่น้องครับ
อ้าวพี่น้อง FC ค่ะตัวข้างบนจะเป็นน้องเฟิร์นเขียนให้กับคุณยาย
ให้คุณป้าที่อยู่บนโบสถ์อะค่ะ
คุณป้า
บนโบสถ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวข้างล่างจะเป็นพระธุดงค์เขียนให้น้องเฟิร์น
เลขฝัน
เป็นเลขสีแดงค่ะ92ค่ะ
92เนาะค่ะเนาะ
ค่ะตรงกลางเป็นเลขธูปค่ะที่เฟิร์นจุดได้ค่ะ
จ้ะ
ไอ้ธูปนี้จุดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จุดเมื่อน่าจะ2-3วันที่แล้วค่ะ
เป็นวันพระไหม หรือว่าไง
ค่ะใช่ค่ะเป็นวันพระ ค่ะ
หลังจากจุดธูปแล้วถึงได้มาฝันเห็นพระธุดงค์เขียนเลขให้
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เมื่อคืนนี้เฟิร์นฝันเห็นพระธุดงค์ก็เลยเขียนไว้เมื่อเช้านี้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
หันมาทางนี้นะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
เลขฝัน
หันมาทางนี้หน่อย
หน้าจอเลยค่ะ
579 นะคะ 579เลขธูป
โอเคครับ
อืม
832นะคะ
ปกติแล้วน้องเฟิร์นฝันเห็นตัว
92 แล้วก็เป็นเลขฝันอีกเนาะ
สีแดงนี่จะออกบนหรือล่างค่ะ
สีแดงหนูไม่มั่นใจว่าบนหรือล่าง ค่ะ
แต่ละทีเจตูนี่สีแดงจะล่าง สีดำจะบน
เพราะว่าเฟิร์นเพิ่งเคยฝันเห็นพระ
อ๋อ อันนั้นลัทธิของเจตุ
ปากกาสีแดง
ปากกาสีแดงใช่ปกติเฟิร์นจะเขียนเลขเองแล้วก็เอาให้ FC เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่
อื
อันนี้เป็น
ม
พอนี้เมื่อคืนนี้ฝันเห็นพระ
บ่ในความฝันเฮานะ ถ้าในความฝันนะ ถ้าในความฝันนี่ถ้าเพิ่นเขียนสีแดงคือล่าง สีดำคือบน ถ้าในลัทธิของเจตูเด้อ
แต่น้องเฟิร์นเป็น
ค่ะ
แต่ของน้องเฟิร์นนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก ที่ฝัน
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่น้อง FC จัดน้ำน้องเฟิร์นขันมักขันบ่มักเข้ากับเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ
แล้วไอ้ตัวข้างบน ที่แยกออกจาก579 มันมีวงแดงๆอยู่เนี่ยหมายความว่า
ใช่ค่ะเฟิร์นแยกให้ วงแดงๆนี่คือเฟิร์นชอบค่ะ
เน้น
ชอบส่วนโตเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะที่ชอบก็จะมี57 59แล้วก็56
ตัวหาพวกนี้มักกูมู
ค่ะ
ชอบหลาย
ค่ะ
อืม
เลขชอบนะคะท่านผู้ชม
ชอบหลายมากหลายว่าสัน
มักหลายชอบหลายอืม
กันให้ก็คือ 76ใช่ไหมคะ9กับ6 กับหัวให้
ค่ะ
แล้วก็จะมีเลขทูบ 832 เลขทูบนี้
ค่ะ
น้องเฟิร์นจุดวันไหนคะ
จำไม่ได้ว่าวันไหนแต่ว่าอาทิตย์นี้อะค่ะ
มัน
อ๋อแต่ว่าภายใน
<laughs> ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะให้ FC ดูนะคะ คืองวดที่ผ่านมาความฝันน้องเฟิร์นหลุด แต่ว่าไปเข้าเลขทูบ
เลข
ใช่
3 ตัว
ทูบสามตัว
เลขทูปที่อยู่บนหัวหมูเลยค่ะ
สามตัวเนาะ
ใช่จ้ะ
063 เนาะ
ไอ้นั้น
อืม
ใช่ค่ะ
ทูบเราไปจุดตั้งแต่ต่องวด
ใช่ค่ะ
พอ
ปล่อยพร้อมกันกับเลขความฝันเฟิร์นเลยค่ะเลขทูปจะเลขทูปกับเลขประทัดเลขประทัดก็308
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
เข้าเลขทูป
แต่ว่า
อืม
กับเลขประทัดนะคะท่านผู้ชม
เราเฟิร์นไม่ได้เขียนในกระดาษไว้ให้ FC ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเขียนแค่เลขความฝันกับเลขกระซิบใช่ค่ะ
แล้วก็เลขกระซิบ
อืมก็เลย
แต่ว่ากระดาษจะอยู่บนโต๊ะวันบวง วันที่แก้บนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นหมึกสีแดงเขียนหมึกสีแดงไว้
เราก็ไม่ได้โฟกัสเอาเลขทูบ
ใช่
<laughs> ไม่ได้โฟกัสเอาเลขทูบเนาะ
แต่เราจะไปเน้นความฝันเพราะ
ใช่
อืม
ว่าปกติแล้วความฝันน้องเฟิร์นนี่แม่นเนาะ
ค่ะเขาจะเข้าเรื่อยๆถ้าเป็นความฝันนะคะแต่ว่างวดที่แล้วนี่มาเข้าเลขหัวหมู ค่ะ
กับหางประทัด
ใช่ค่ะ
บนล่างเลย3 ตัว
งวดนี้น้องเฟิร์นได้บนบานเอาอะไรไหมหรือว่า
งวดนี้ยังไม่ได้บนว่าจะเอาอะไรใช่ค่ะยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้บนเนาะ อื ม
ก็มีแต่เส้นแค่ตอนเช้าทุกวันก่อนค่ะ
แต่ ถ้าถูกมีโชคแล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งทาง YouTube อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ได้ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าถูกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะมาแสดงความดีใจแล้วก็มาฟังจากน้องเฟิร์นว่า
ค่ะ
จะแจ้ง จะมีงานมีอะไรวันไหนบวงสรวงแก้บนอะไรอีกวันไหนประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็อยู่ประมาณกลางๆงวดเนาะ
ค่ะ
น้องเฟิร์นคิดว่าจะมีโค้งสุดท้ายไหม
โค้งสุดท้ายไม่แน่ใจ อาจจะตัดให้ FC ให้มันน้อยลงก็ได้ค่ะ อาจจะเหลือเลขให้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะก็จะประหยัดต้นทุนอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาแบบเน้นๆเน้นๆเลย
เน้นๆให้
เนาะกับบ่หลายตัว
คือให้พอเพิ่นมาย้ำให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีย้ำฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยดูอีกทีหนึ่งว่าจะฝันย้ำไหมค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ก็
จะได้ตัวเลือกจะได้น้อยลงด้วย
ไม่ที่ถามก็คือถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะพากันมาตามให้กับ FC ท่านผู้ชมอีกเนาะ
โค้งสุดท้าย
นะครับโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปขอดูตัวเลขจากน้องเฟิร์นอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะครับ ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะ
อืม
ส่วนบักขามยักษ์
ผมคือมักแท้เนาะ79979229
มากกะหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยเด้อผู้ใดมักเนาะ
เมียนเลยบ่
ฮีโรดฮีโรด92งวดนี้จังได
เมีย
เอาละครับ
ก็ออก
นเลยพี่น้องคันมักว่าติ
แคปไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ตัวแดงๆนะครับตัวแดงๆเนี่ย
แดง แดงจึงคืง
เลขธูปก็สวยคือ
มักแห้ง 92
92นี่พระธุดงค์เขียนให้น้องเฟิร์นตื่นขึ้น
ค่ะ
พิมพ์ใส่โทรศัพท์ไว้เลย
ค่ะ
ส่วนมาก
แต่ว่า
น้องเฟิร์นนี่จะเลขที่เขียนมาที่สังเกตเนาะ มักจะออกตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ก็คือตัวที่สองมันก็คือ59
อืม
59
59ที่เขียนมาสามที่สังเกตมาสองงวดแล้วเนาะ จะมาออกตัวที่สอง
นี่คือผู้เพิ่นเฮ็ดคลิปตลอดที่สุรินทร์ทีวีเพราะว่าเพิ่นจะ
อันนี้
59
ไอ้วิเคราะห์ได้แม่นเพิ่นจะ
สังเกตเบิ่ง
สังเกตแมนจะ
วิเคราะห์ได้
สังเกตแม่นเนาะ
ออก
อืม
ประมาณตัวใดบัดนี้ 59
ประมาณตัวที่สองครับ 59
ตัวที่สอง
ก็คือเน้น59
59
เน้น59นะ
บน
59ถ้ากลับหัวก็ 56เนาะ
บนเนาะแต่ล่างยังไงก็จัดเลย
92เมียน
9229 มักแห้งมักแห้ง
บ่ว่าแต่มัก
อ้าว
เดี๋ยวจะให้แม่ไปขอโอ้ยแม่ตายแล้ว
แล้ว
อ่ะก็ขอขอบคุณน้อง
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมขอบคุณ
เฟิร์นเนาะ
ครับน้อง
น้องเฟิร์น
ขอบคุณนะครับ
เฟิร์นขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
พี่น้อง
ครับ
มากๆนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ขอบคุณเยอะๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่นิวที่เชื่อบ้านนะครับ
เนาะ อ่ะนะครับขอให้ทุกคนโชคดีโชค นะครับ สำหรับงวดวัน
เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่ 16
น้องเฟิร์นหันมาทางนี้หน่อยค่ะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
น้องเฟิร์นมียืมมันนี่นะ
16
ยืม
โอเคพอดีสวยงามแต่ว่ามีคนโทรเข้า3รอบแล้วก็เลยตัด
มีนาคม 2567 ครับพี่น้องครับ
ปิดยังนี่
แนวทางของน้องเฟิร์นนะครับ
รับเลย
เขาคือสิเอาแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
สามรอบก็สิมีแต่โอ้ย FC
ลงท้าย 50
ตุ่มตุ่มตุ่มอยู่เขาบ่ทันได้แล้วเด้อ
ครับสุดท้ายก็ฝากให้ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่น้องครับนี่ก็มาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค วันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับขอให้
มาที่แรกรู้เลยว่าเป็นผู้ชาย
เฮงๆปังๆครับ ขอบคุณครับผม
มาที่แรกรู้เลยว่าเป็นผู้ชายไปยังไม่เป็นผู้ชายเห็นเรายืนอยู่ข้างใน